คุณเพิ่มดีสมัยก่อนขายปลาทูประมาณนี้
ใครรวยเยอะ
ปัจจุบันก็ยังมีอยู่นะก็ยังขาย
โอ้ครับ
น่ารักมากน่ารักมากก็เลยตั้งชื่อลูกชายว่าปลาทูทองนี่วัชรินทร์ไก่อาสาเอ้า
ยกที่หนึ่งครับเริ่ม
ถือว่าเป็นดาราจอตู้เหมือนกันครับ
ครับ
สดบทเก๋าครับ
แดงสดน้ำเงินเก๋า ท่านชอบใคร โอ้โห ซ้าย ท้องขวาบน
เนี่ย โอ้โหอันตรายอันตราย
ปลาทูทองครับ
เนี่ย น้ำเงินโดนของแดงแล้วแต่ถ้าแดงโดนของน้ำเงินอะไรจะเกิดขึ้นเหมือนกัน
หนักทั้งคู่
ทั้งคู่เลยอาจารย์
หนักทั้งคู่ โอ้โหตามสูตรครับ ตบซ้ายเตะขวานี่ตามสูตรเป๊ะ นี่แค่ยกแรกนะครับวัดระยะอยู่ครับระยะเท้าระยะหมัด
วันนี้ลูกแก้วเมียขวัญก็มาเชียร์ครับ ในขณะที่ฝั่งแดงนี่เรียนม.6
โอ้
กำลังสดกำลังหนุ่มห้าวม.6 พดุงนารีครับ
เราสดข้าว
หลังจากเสร็จไฟนี้แล้วจะไปชุบตัวอยู่ค่ายพีเค
โอ
ฝั่งแดง้เนี่ย
ครับก็อนาคตเอายินดีครับที่จะก้าวหน้าต่อไปนะครับ
โอ้ยแม่
โอ้หัวใจครับโอ้โห
อาจารย์เมื่อกี้ถ้าโดนในคอขาดเลยครับเนี่ย
มันหนักมากครับ
ได้คนละอย่างได้คนละอย่าง
เอาละครับ สดบทเขา สดอยู่ที่แดงครับกำลังเรียนชั้นม.6 พดุงนารี เก๋าอยู่ที่น้ำเงิน ประสบการณ์เยอะมากนะครับสำหรับแสงตะวันช.ห้าพยัคฆ์ ฝ่ายน้ำเงิน
ขออนุญาตเรียนว่าน้ำเงินเนี่ยแสงตะวันช.ห้าพยัคฆ์อดีตแชมเปี้ยนมวยเวทีมวยราชดำเนินนะแชมป์105 ปอนด์ครับของเวทีมวยราชดำเนินเก่า
นี่เก๋ามากเก๋าจริงๆครับ
เก๋าครับเก๋าจริงๆ
ดูว่า อาวุธของเก๋า ที่เป็นอดีตแชมป์105 ปอนด์จะเป็นยังไงครับ
ในขณะที่พ่อตาต๋อม สอตระกูลพลอ้าวโห
โอ้โห นี่แหละเก๋าเริ่มออกแล้วลายเก๋าครับ
อดีตแชมป์ราชดำเนินไม่ธรรมดานะ105 ปอนด์ครับ แม่แฟนๆตาเขม็งเลยนะ
โอ้โหจ้องตาเขม็งแล้วคู่นี้ครับ
โอ้โห
กำลังลุ้นว่าสดหรือเก๋า โอ้โห
โอ้ยแห้งไงอย่าเผลอ
อาวุธ คร โวยต่อยมาดีอย่าเผลอครับ รวดเร็ว หมดยกที่หนึ่งครับ ผมก็งงเหมือนกัน ถ้าเสาแรกตรงวันอาทิตย์
เสาแรกต้องสมาธิต้องเลื่อนครับต้องเลื่อน
เลื่อนครับเลื่อน
เข้าใจครับอาจารย์เข้าใจ มาดูบนเวทีก่อนเมื่อกี้คุยกันไปแล้ว มาดูว่าใครจะคอขาด ขออนุญาตพูดอย่างนี้
โอ้โห โอ้โหหนักทั้งคู่ครับ ไม่ว่าจะเป็นซ้ายหรือขวาหนักทั้งนั้นนะครับ
สิงห์หนุ่มเจอกับเสือที่มันจะมีเขี้ยวเล็บอยู่
ครับ
โอ้ยมาเห็นไหม
ขวาตายซ้ายถลบทั้งคู่นะครับไม่ว่าจะเป็นหมัด หรือเท้าเนี่ยหนักทั้งคู่ครับ นี่ความเก๋าครับ
เขาเอาอยู่เขาเอาอยู่
นี่เก๋า นี่ความเก๋าของแสงตะวัน เจอความสดของปลาทูทอง โอ้โหกระแทกหมัดซ้ายลูกนี้
ในเมื่อน้องไม่กลัวพี่เราต้องดูของดีแล้วอาจารย์
งั้นพี่ก็จัดให้สิครับ
อ้าวโอเค
นั่นนะสิโอ้
ดูครับใครออกก่อนใครได้ต้องชกเข้าเป้าทำให้คู่ชกมีอาการเนี่ยตรงนี้สำคัญมาก
สำคัญนะครับเป็นคะแนนเลยนะครับ ผู้ชกมีอาการเนี่ยก็คือคะแนนแล้ว
โอ
นี้
ย่ มา
โอ้โห
ยังไงก็ตามคู่สุดท้ายอย่าให้พี่หมอได้สอยได้เย็บแล้วกัน
อย่าให้ได้วางฉาบครับ
ให้บางฉาบ <laughs> โอ้โหคณะนี้ไปด้วยกันครับคณะนี้ไปด้วยกัน ดูนะก่อติดคิดเงินละก่อติดคิดหนักละ ทำอะไรไม่ได้แย่ครับแช่น้ำไม่ได้อาจารย์กอดน้ำไม่ได้
ครับ
1 2 3 วิ แยกเลย
โอ้โหซ้ายลูกนี้ วางได้สวยซ้ายอีกครั้งหนึ่งครับ เท้าหน้าได้ดีมากนะครับมา
โอ้โห
ก็มีเหมือนกันเท้าหลังของ แสงตะวันนี่ก็หนักไม่เบานะ
แสงตะวันก็ทำงานครับทำงานครับเนี่ย
นี่เท้าหน้า
แม่สายหน้าได้เห็นละเห็นละเห็นละ
ของปลาทูทอง เห็นแล้วเห็นซ้ายหน้า นี่คิดตรงกันก็ต้องโดนกันบ้างเลยครับ
ครับผม
ระหว่าง เท้าหน้ากับเท้าหลัง
โอ้ย
โอ้โห
มา
ระหว่างซ้ายหน้ากับขวามาครับ
ก็ยังคู่ขี้ครับ ยังดูไม่ออกครับ
นี่ขวา
อ้า
โอ้โห
ว แม่ ไม่กลัวพี่สักอย่าง ก็สนุกสิพี่ จัดเลยจ้า
โอ้โหบัดนี้
อ้าวโห
โอ้โห
อย่าเผลออย่าเผลอ
โอ้โหบัตรนี้นะครับบัตรซ้าย น้องไม่กลัวพี่พี่ก็จัดให้สิครับความเก๋ากับความสด
ห้ามกระพริบตาจากวัดชัย
สดจะบดเก๋าหรือเก๋าจะขยมสด
เนี่ย ดู เนี่ย่โอ้โห
นี โอ้โห ลูกนี้ถือว่าอันตรายนะครับโอ้โห
มา
คอไม่หักก็ว่าดีแล้วลูกนี้โอ้โห
โดนเทก็ยังยิ้มนะปลาทูทอง
บอกว่าพี่แค่นี้จิ๊บจิ๊บ
ครับผม
เอามาอีกพี่เอามาอีก
ซ้อมหนักกว่านี้ซ้อมหนักกว่านี้
ถูกต้องซ้อมหนักกว่านี้
โอ้โห
ได้ซ้อมลูกนี้ด้วยเหรอ โอ้โห นี่แหละครับเราดูมวยที่ รุ่นปรมาจารย์รุ่นครูเราจะเห็นสิ่งดีๆเกิดขึ้นโอ้โหมีเข่ามาแล้วครับเข่าของปลาทูทอง ดูรุ่งรัฐ ยกสามนี่เริ่มมีเข่าให้เห็นนะครับปลาทูทอง จากที่มีหมัดกับเท้ามา
มาแล้วฉลามหนุ่มเดินแล้วฉลามหนุ่มเดินแล้วโอ้ยในเมื่อดูยังมีเขี้ยวเล็บอยู่นะ
ครับ
แสงตะวันยังมีเขี้ยวเล็บอยู่
คืออะไรครับ
โอ้โห
ไหนลองดูว่าอดีตแชมป์ราชดำเนิน105 ปอนด์เป็นยังไง ยังจะมี อะไรน่ากลัวไหมน้องขอลองหน่อย ลองของแล้วลองของเขาว่า
นี่แดงนี่คลื่นลูกใหม่ครับ คลื่นลูกใหม่ครับ อาจจะ ถ้าเป็นภาษากวีก็บอกจะสามารถพัดคลื่นลูกเก่าเข้าฝั่งได้หรือเปล่า
ครับ บางคนเนี่ยไม่ดูมวยครับมาดูพี่โอ้โห
โอ้ ย แม
เฉียดนิดเดี่ยวครับ
อย่าหลุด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 ลูกอย่าหลุด ให้กำลังใจทั้งคู่เลย
ครับบางคนไม่ดูมวยครับอาจารย์เลยว่า มาดูมโหรีโอ้โหโยกเต้นเป็นคู่เลยครับ
ใช่ใช่ใช่ อ้าวลุกแล้วครับนะ
ยังไม่เจ็บ
หมอสนามลุกแล้วครับ
มือฉาบกับชิงเข้ากันดีมากฉาบกับชิงดีเข้ากันดีมาก
ต่อไปนี้บ๊อบบี้ต้องเอาชิงมาสองอันแล้วให้ต้อมราชวัฒน์ ให้เปายางตลาดตีไปด้วยโอ้ย
นี่ ลูกเก๋ายังมี ยังไว้ลายแชมป์105 ปอนด์ราชดำเนินนะครับโอ้โห เป็นยังไงครับลูกนี้
โอ้โห
อดีตแชมป์105 ปอนด์ราชดำเนิน โอ้โหยังมีลายครับเสือยังมีลายลายยังมีอยู่
โอ้โหยกที่สามพี่น้องยกที่สาม
มาแล้วครับแม่ไม้มหาเสน่ห์มาแล้ว
อ้าวโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หน้าบ้านตัวเองไม่เป็นไรครับ ยังนุ่มนวลอยู่
โอ้โห
เอาละครับความเก๋าเริ่มมานะครับสำหรับแสงตะวันช.ห้าพยัคฆ์ โอ้ แม่ไม้มหาเสน่ห์คือครับเมื่อกี้ก็เห็น สิ่งดีๆเกิดขึ้น 2-3 ครั้งนะครับ
เมื่อคืนนี้คู่เอกชก 200,000 บาทอาจารย์ ฉายยกสี่ เมื่อคืนนี้
โอ้ สุดยอด
ทีมงานชุดนี้แหละไปจัด โดยผู้กองรันนี่แหละและนำคณะไป อ้าวดู
ตอนนี้แดงเริ่มเดินแดงเริ่มเดิน
มาต้องเดิน
สดจะหมดเก๋าแล้ว
ต้องเดินแล้ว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  อมแล้วเอาอยู่ไหม
เอาอยู่ กรรมการชุดเพชรสมเด็จนี่ไม่ชอบมวยที่กอดกันนานๆครับ
ถูกต้องครับ
ผู้ชายกับผู้ชายกอดกันเนี่ยไม่อยากดูว่ากันนะครับ กอดแล้วต้องแยกโอ้โหนี่ความเก๋า
ตาม โอ้โห
ล้มข้างล่างข้างบนยังเกาะกันอยู่ มีเข่ามา
นี่ ซ้อมจากเขาวงครับ อ้า
โอ้
ว
เบาได้ไงลูกเมียมาเชียร์ต้องเต็มที่
ใช่ใช่ใช่
ปลาทูทองเดินแล้วครับปลาทูทองเดินขยมแล้วสดจะหมดเก๋าแล้ว
โอ้โห อย่าลืมตั้งแต่ลังสิตนะ เพลงตั้งแต่ลังสิตครับโอ้โห มวยดีกรรมการเยี่ยมแฟนมวยน้ำใจงามครับผู้จัดใจถึงด้วย
เป่าปีสนุกด้วย
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
ไปแล้วครับตอนนี้
โอ้โห
สดจะหมดเก๋า หรือเก๋าจะจัดให้แบบสดๆ นั่นขอปุ๊บได้ปั๊บเลยตั้งแต่เราจิตมาแล้ว นี่
โอ้โห
แลกแข้ง
มา
นี่โอ้โห สุดยอดเลยครับคู่นี้สมศักดิ์ศรีคู่เอก
พี่เลี้ยงอย่าขึ้นนะพี่อย่าขึ้นอย่าขึ้นอย่าขึ้นเชียร์ข้างล่างเชียร์ข้างล่างแม่ยกสี่ กลางยกปลายยกแล้วโอ้โห
แลกอาวุธกันสุดยอดเลยคู่นี้ครับคู่เอก
มา โอ้
โอ้โหเชียร์เป็นครอบครัวจริงๆนะครับ
นี่เป็นยกที่สี่ครับ มา เห็นหน้าลูกสาวแล้วลูกชายแล้ว
พลังมาทันทีกำลังมาเยอะ เอาละครับเข้ามุมอีกแล้ว ทีมสกัดไว้ที่ไฟที่ โอ้โห ปลา ทูทองก็ลุยสิครับ
ยังมีเวลาให้คุณได้ตัดสินใจอีกหนึ่งยกครับ
โอ้โห เอกหนึ่ง ที่สุดก็ต้องขอบคุณท่าน นายกสมาคมกีฬามวยภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับท่านสตอดังนะครับท่าน โอ้ท่านเดี๋ยวก็เชียร์กันโอ้ ลูกกับเมียขยับเข้าไปเวทีแล้วตอนนี้
ครับผม
น้ำเงิน เอายกสุดท้ายนะครับยกสุดท้ายแล้วมีอะไรก็ปล่อยออกมา
ดู อ้าวขอเวลา3 นาที แม่
ขอเวลา3 นาทียกนี้
เต้นหน่อยหมอเต้นหน่อยเต้นหน่อย
เอาลุกขึ้นหน่อยโอ้
เนี่ย
ยไม่ได้เย็ดแน่นอนดูแล้วตอนนี้
โอ้โห
ซื้อมาตั้งแต่ฉาบเป็นก็ดังดีเลย โอ้โหเข้ามุมไปแล้วโอ้นี่ โอ้โห โหนขึ้นไปเลยแดงปลาทูทองเนี่ยป้องกัน โดยการโหนขึ้นไป พี่เลี้ยงก็ยังไม่หมดเวทีนะครับเชียร์ได้ข้างล่างครับ โอ้โหยังดูไม่ออกว่าใครเป็นใครนะครับตอนนี้ไม่มีใครท่าเต้นเลยครับ ลุยอย่างเดียว แดงวิ่งเข้ามาขาขวาเข้าไป โอ้โห ไม่มีแผ่วครับ พี่เลี้ยงก็ไม่มีเบรกก็หยุดแล้วไม่มีครับมีแต่ลุยอย่างเดียว ลูกนักมวยแต่ชอบมือฉาบครับเป็นลูกนักมวยแต่ชอบมือฉาบ
โอ้โห
ไม่ได้เชียร์พ่อบนเวทีเลย เชียร์มือฉาบ โอ้ยไปดูฉาบไปหลานเหมือนกันเนาะ โอ้โหมวยก็มันนะ ทีมวยก็เพราะ ผู้เชียร์ผู้ชมก็มันครับ เอาละครับออกมาเต้นทั้งคู่นี่หมายความว่ายังไงมั่นใจใช่ไหม
ดูโทรทัศน์บ่อย
บายบาย ยกนี้เนี่ย
ไม่ทราบว่าใครจะตัดสินใจผิด
กรรมการมวยก็คุยกันเหมือนกันว่ายกนี้จะทำยังไงกับนักมวยดี ยกที่5เนี่ย ไม่ใช่เอายก4เครื่องสิเนี่ย ยกครึ่ง
แต่ ทั้งคู่ก็สู้กันมาเต็มที่แล้วก็ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรครับก็2 นาทีเต็มๆยก5โอ้โหเชียร์แล้วนาทีสุดท้ายเนี่ยก็คงจะ วัดกันที่กรรมการชุนเพชรสมเด็จนะครับหมดยกโอ้โหนี่ครับความงดงามของมวยไทยนะครับผู้อาวุโสน้อยกว่ากราบผู้ อาวุโสมากกว่า
นิสัยดีทั้งคู่นะ
นิสัยดีทั้งคู่ครับกราบทีครับโอ้โห
ทั้งคู่เลยครับ
น้องอายุแค่นี้นะครับปลาทูทองนี่อายุแค่
โอ้
เสมอ โอ้โห เป็นไงต้อมราชภัฏเนี่ยเสียไปแก้พื้นแสนบาทนี่ โอ้คู่นี้ สมควรเสมอใช่ไหมโอ้สุดยอดเลยครับคู่นี้ โอ้โห ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกค่ายมวย เดี๋ยวปีหน้าเสาร์แรกของเดือน 4เจอกันอีก